เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะฮะ อยู่กับผมนะครับ louisyesterday นะฮะ แต่วันนี้ครับเราก็มาอยู่กันกับเกม Stardew Valley กันอีกแล้วนะครับผม โอเคครับก็ถึงวันอาทิตย์ที่ 14 นะครับ วันนี้ผมก็มาจีบClintเหมือนเดิมนะครับผม เมื่อฉันไปที่ซาลูนครั้งล่าสุด เอมิลี่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่สนใจฉันเลยอ่ะ บางทีเธออาจจะไม่อยากไปเกเบอร์ตันคาร์นิวัลกับฉันก็ได้ ใจเย็นๆนะ Clint ตัวสั่นหมดแล้วเนี่ยอะ ใช่เลยนี่เป็นของที่ข้าหาอยู่พอดีเลยล่ะ อย่าง8/10อยู่นะฮะ โอเคครับคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวผมตัดก่อนเลยนะฮะ ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ไหมล่ะ อ้าวไป Clint เอา7ไป ใช่เลยนี่เป็นของที่ข้าหาอยู่พอดีเลยล่ะ9 9แล้วครับคุณผู้ชม9แล้วครับ วันนี้เป็นวันดีในการสำรวจเหมืองแร่ใครจะรู้อาจจะพบแร่หายากก็ได้ วันดีอีกแล้วเหรอ ฝนตกนี่คือวันดีของ Clint ใช่ไหม ฝนตกอย่างเงี้ยนะ โอเคครับคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวผมตัดก่อนเลยนะฮะ โอเคครับคุณผู้ชมก็เข้าสู่วันอาทิตย์ที่ 21 แล้วนะฮะ เขาก็จะพูดเรื่อง เอมิลี่เริ่มไม่ค่อยสนใจเขานะฮะ เอาเจดเข้าปากไปเลย ใช่นี่เป็นของที่ข้าหาอยู่พอดีเลย ตอนนี้ก็9/10ดวงแล้วนะฮะ กับหัวใจของ Clint นะฮะ โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมตัดก่อนเลยนะฮะ โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ผมก็มาจีบClintเหมือนเดิมนะครับผม Clint เอานี่ไป 10 ดวงแล้วฮะ ใช่เลยนี่เป็นของที่ข้าหาอยู่พอดีเลยล่ะ ดีใจซะเธอที่คุณได้เป็นเจ้าของฟาร์มนะซาบีน่าการทำงานนอกบ้านดีกว่าอยู่กับเตาร้อนๆทั้งวันนะ และฉันก็เป็นช่างตีเหล็กก็เพราะว่าพ่อบังคับฉันเท่านั้นล่ะ เอาน่าสู้ๆนะ Clint เราเป็นกำลังใจให้ โอเคครับคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวผมตัดก่อนเลยนะฮะ คุณผู้ชมครับและแล้วผมก็มาเห็น cutscene ที่มี Clint นะฮะ ซึ่งนี่น่าจะเป็น cutscene Clint หัวใจ10ดวงนะฮะ เฮ้ย อ้าว ตกใจเลยเหรอ อ้าว ซาบรีน่า มาทำอะไรแถวเนี้ย อะไรนะ ผมเหรอ เหล็กผมหมดตอนกำลังทำงานนะสิ ผมก็เลยมาหาเพิ่มที่นี่นะ ฉันก็ไม่รู้นะว่าคุณก็ลงเหมืองด้วย จริงเหรอ เป็นไงบ้างล่ะ อย่างนี้ดีกว่า safe safe ผมเพิ่งทำเสร็จอะ ฟูหมดแรงหมดเลย เอาว่าแต่ ไว้ผมเจอคุณใหม่นะซาบีน่า อ้าว ซาบีน่า แวะมาร้านผมพรุ่งนี้หน่อยสิ ผมมีของจะให้นะ อ้าว โอเค รู้สึกว่า Clint จะมีของให้เรานะฮะ โอเคครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวผมตัดก่อนเลยนะฮะ โอเคครับผมก็มาตามนัดของ Clint นะฮะ ในวันต่อมาวันที่ 23 นะครับผม ไป อ๋อ ซาบีน่า คุณมานี่แล้ว เฮ้ย เพิ่งสังเกตมีซุป อยู่ตรงนี้ฮะ อ้าว ไม่เกี่ยวเหรอ ผมบอกคุณว่าผมมีอะไรจะให้ใช่ไหมอะ ใช่ ก็จริงๆแล้วผมมีของจะให้คุณ2อย่างด้วยกันน่ะ ซาบีน่า ผมทำนี่มาให้คุณ มันคือแหวนนะครับ Clint ให้แหวน อันแสนสวยงามแก่คุณ ผมรู้ว่ามันไม่ได้มากมายอะไร แต่ผมหวังจริงๆนะว่าคุณจะชอบมันน่ะ ซาบีน่า ผมรู้ว่ามันคงทำให้คุณขนลุกแน่เลย แต่ ผมไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครเลย ไม่แม้แต่กับเอมิลี่ เฮ้ย ไม่จริงหรอก Clint ผมคิดว่าผมรักคุณเข้าแล้วล่ะ ซาบีน่า เสียใจนะ แต่ฉันไม่ได้คิดแบบนั้น รู้สึกเหมือนกันก็ได้ โห เจ็บมากเลยอะ จะจริงเหรอ คุณคิดแบบนี้กับผมจริงเหรอ ผมว่ามันแปลกนะ เหมือนว่าผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น แต่แล้วผมก็มาถึงจุดนี้จนได้อะนะ แล้วเอมิลี่อะ Clint ส่วนของขวัญชิ้นที่2เนี่ย หืม ผมหวังว่านี่มันจะโอเคนะ เมื่อกี้เห็นทำท่าจูบ คุณเจ๋งที่สุดเลยล่ะ ซาบีน่า ผมดีใจเหลือเกินที่ได้เจอคุณน่ะ อ๋อ เมื่อกี้เขาหอมแก้มเราเหรอ ฝืนปะเนี่ย <laughs> Clint ฝืนไหมเนี่ย คุณผู้ชมครับ โอ้โห เนื้อเรื่อง เอาไงดีวะ ผมอยากให้เขาได้กับเอมิลี่อ่ะ แต่บทมันเขียนให้เอมิลี่มันได้กับเชแต่ดีจริงๆแล้วอ่ะ ยังไงดีครับ งั้นเดี๋ยวผมตัดก่อนเลยนะฮะ คุณผู้ชมครับ แล้วผมก็ไม่ได้มาพบกับ cutscene เอมิลี่กับ Clint แล้วนะฮะ ฉันดีใจจัง ที่นายตัดสินใจมาตั้งแคมป์กับฉันนะ Clint ฉันชอบมาที่นี่มากเลยล่ะ ที่นี่นะ เป็นที่ที่ได้รับพลังงานอย่างล้นหลามเลยล่ะ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมฉันถึงอยากพานายมาดูที่นี่อะนะ ชอบหรือเปล่า ชอบสิ อ้าวยังไงเนี่ย Clint เรารู้ว่านายชอบเอมิลี่ มันบอกชอบเราทำไมอ่ะ Clint จริงๆฉันมีอะไรบางอย่างอยากจะบอกกับนายนะ เมื่อไม่กี่วันก่อน ฉันได้คิดอย่างดีแล้วล่ะ แล้วก็มีบางคืนที่ฉันเห็นเธอ อยู่ในฝันฉันด้วยล่ะ และฉันก็เชื่อว่า นั่นมันคือสัญญาณแห่งโชคชะตา อุ้ย Clint ตัวสั่นเลยครับคุณผู้ชม มันฟังเหมือนกับว่านายแล้วฉัน เหมือนกับไม่ได้เจอกัน ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เจอกันใช่ไหม แต่ว่า ด้วยเหตุการณ์พิเศษอะไรหลายๆอย่าง คือฉันรู้สึกว่าฉันสัมผัสมันได้แล้วล่ะ ฉันดีใจนะ ที่มีนายอยู่ในชีวิตฉันนะ Clint และนั่นจึงเหตุผลว่าเป็นเหตุผลว่าทำไมฉันถึงอยากให้พวกเราเป็นมากกว่าเพื่อนนะ เฮ้ย Clint หายตัวเลย Clint เธอโอเคหรือเปล่า Clint ฉันฝันไปหรือเปล่าเนี่ย แน่นอนว่าไม่ได้ฝัน เอานะมานี่เร็ว Clint <laughs> หลบไปพุ่มไม้ โอ้โห เอมิลี่ก็บอกรัก Clint นะคุณผู้ชม เอาแล้วไง โอ้ยแล้ว ผมจะกล้าเอาหอยไปให้ไหมเนี่ย โหเดี๋ยวผมตัดก่อนเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็จะมาขอ Clint แต่งงานแล้วนะฮะ แต่ว่าเปิด9โมงอะสิ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราตัดก่อนเลยนะฮะตัดไปตอน9โมงเลย โอเคครับตอนนี้ก็9โมงแล้วฮะ Clint ออกมานะครับผม ฉันตื่นขึ้นมาแล้วก็รู้ว่าเอมิลี่เนี่ย เป็นแฟนสาวของฉันแล้วมันรู้สึกเหมือนกับฝันไปเลยอ่ะ นาย ฮะ ฉันยินดี ฉันเตรียมทุกๆอย่าง พวกเราจะจัดงานในอีก3วันโอเคนะ พวกเราจะได้แต่งงานกัน น่าตื่นเต้นใช่ไหมล่ะที่รัก ที่รักเลยเหรอ เอมิลี่ก็เป็นแฟนนายเราก็เป็นภรรยานาย คือผมรู้แล้ว ผมจะแต่งงานทั้งเอมิลี่และก็ Clint เลยนะฮะ เพราะว่า ผมอยากให้ Clint มีความสุขครับคุณผู้ชม โอเคครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่งานแต่งงานกันเลยนะครับผม ต่อไปก็จะเป็น วันแต่งงานแล้วนะฮะ เอาแล้ว วาร์ปเลยฮะ วาร์ปมา3วันเลยนะฮะ โอ้โห Clint แต่งตัวหล่อเนี่ย ตอนที่ซาบีน่าเพิ่งมาถึงเมืองเพลิแกนไม่มีใครรู้ว่าเธอจะเข้ากันได้ดีกับชุมชนของพวกเราหรือไม่ แต่อย่างวันนี้เป็นต้นไปซาบีน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของเมืองเหมือนกันกับพวกเราทุกคนนะ เป็นเกียรติยิ่งนะกับฉันนะวันนี้วันที่หนึ่งฤดูใบไม้ร่วง ได้ทำให้ซาบีน่าและ Clint เป็นหนึ่งเดียวกันด้วยพันธสัญญาการแต่งงาน นะ นี่เอมิลี่เอมิลี่กับ Clint เยี่ยมเลยมันทำให้มันถูกต้องกัน มีร่างแยกนะมีร่างแยก ซาบีน่า Clint แต่ฐานะนายกเทศมนตรีเมืองปฏิกทาวเราเป็นผู้แทนท้องถิ่นผู้ถือตาประทับเกี่ยวกับการแต่งงานนั้นฉันขอประกาศว่าเธอทุกคนเป็นภรรยาและสามีกันแล้ว จูก็ได้เลยนะเดี๋ยวช้าๆนะเดี๋ยวช้าๆมีงานต้องทำต่อฮะ เสียงดังจวบเลย เย้ แต่คลิปนี้ยังไม่จบนะฮะคุณผู้ชม อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ <laughs> ยังไม่จบครับ ชีวิตต่อจากนี้จะเป็นอย่างไงกันนะ แต่อนาคตที่สดใสก็รอเราอยู่แล้ว เพราะผมจะต้องทำให้ Clint กับเอมิลี่สมหวังกันให้ได้ฮะ ผมต้องทำให้สองคนนี้อยู่ชายคาเดียวกันให้ได้ฮะ งานแต่งงานวิเศษมากใช่ไหมที่รัก เอาล่ะพวกเราจะลืมทำฟาร์มไม่ได้ได้เวลากลับไปทำงานแล้วล่ะ ไม่กล้าจูบเลย นะเดเมเทรียส เอา Clint มาอยู่บ้านเราแล้วมีหนวดเลย <laughs> โอ้ยครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวผมตัดก่อนเลยนะฮะ คุณผู้ชมครับ เพื่อให้ทั้งสองได้แต่งงานกันนะฮะผมจึงขอเอมิลี่แต่งงานด้วยเลย ฉันยินดี ฉันจะเตรียมทุกๆอย่างของพวกเราจัดงานภายใน3วันโอเคนะ เธอเชื่อไหมว่าเรากำลังจะได้อยู่ด้วยกันฉันไม่เคยอาศัยอยู่กับคนอื่นมาก่อนเลยนอกจากครอบครัวของฉันน่ะใช่แล้วเธอจะได้อยู่กับ Clint ด้วยไงล่ะ มันน่าตื่นเต้นนะ ผมทำทุกอย่างไปก็เพื่อให้ Clint กับเอมิลี่ได้แต่งงานกันฮะ โอ้โห ผมนี่มันกามเทพจริงๆว่ะ ไปคุณผู้ชมเดี๋ยวผมตัดก่อนเลยนะ โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ก็เป็นวันแต่งงานนะฮะ ตอนที่ซาบีน่าเพิ่งมาถึงเมืองเพลิแกนไม่มีใครรู้ว่าเธอจะเข้ากันได้ดีกับชุมชนหรือไม่ แต่จากวันนี้ต่อไปซาบีน่าไปถึงเมืองเหมือนกับพวกเราทุกคนอีกแล้วเหรอเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยวันนี้วันที่4ฤดูใบไม้ร่วงฉันจะให้ซาบีน่า Clint เอมิลี่เป็นหนึ่งเดียวด้วยกัน โดยเป็นสัญญาแห่งการแต่งงาน เยี่ยมเลยทำให้มันถูกต้องกันเถอะ ซาบีน่า เอมิลี่ Clint ในฐานะนายกเทศมนตรีของเมืองเฟรแกนทาวน์และเป็นผู้แทนท้องถิ่นแห่งการถือตราประทับเกี่ยวกับการแต่งงานนั้น ท่านขอประกาศให้เธอสองคน เป็นภรรยาและภรรยาและก็เป็นภรรยาของ Clint เลยล่ะโอเค จูบกันได้เลย <laughs> เรียบร้อย จบแล้วครับคุณผู้ชม นี่ก็คืองานแต่งงานที่เอมิลี่และ Clint ได้กันครับ โอ้โห เป็นไงล่ะ ผมทำได้ ผมเสกฉากนี้ได้ ในที่สุดเราก็จะได้เห็น Clint กับเอมิลี่อยู่ด้วยกันแล้วฮะ จุบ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  เอาหลับหรือยังไง วันนี้ Clint อยู่ในบ้าน โอ้ ผมขอจูบคุณได้ไหมที่รัก ไปจูบเอมิลี่นู่น เอมิลี่จูบลมเหรอ หลับ อ๋อ หลับอยู่ โอเคครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดู ห้องกันเลยนะฮะ โอ้ นี่คือห้อง Clint กับเอมิลี่นะฮะ ซึ่งเรารู้สึกว่า อันนี้ห้องเอมิลี่แน่นอน อันนี้ห้อง Clint เหรอ ทำไมเหมือนจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน <laughs> เหมือนห้องสองคนนี้เหมือนกันเลย ผมลองนอนดูนะฮะ ดูว่าตื่นเช้าจะเป็นยังไง มาดูซิ Clint ก็อยู่ที่ห้องของเขานะฮะ เอมิลี่ก็อยู่ห้องของตัวเอง อุ้ย Clint ก็ยังเฝ้ามองเอมิลี่อยู่นะฮะ จนถึงทุกวันนี้ โอเค ใช้เวลาอยู่กับนกแก้ว จะต้องรับ ผิดชอบที่มันบินไม่ได้ นี่แหละฮะ คือเรื่องราวความรักของพวกเราทั้ง3คนนะฮะ ผม แล้ววันนี้ Clint กับเอมิลี่ต้องขอลาไปก่อนนะฮะ ส่วนผมนั้นขอเป็นอีแอบอยู่ตรงนี้แล้วกันนะฮะ การเฝ้ามองของเขาก็จะเป็นแบบนี้ไปตลอดไปนะครับ กับการได้เป็นสามีภรรยากันนะฮะ ผมบอกแล้วผมเสกได้ฉากเนี้ย ใครเป็นทีม Clint กับเอมิลี่ก็สว่างแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ See you again yesterday แล้วเจอกันใหม่นะครับ กับคลิปหน้าจะเป็นคู่ใคร ก็ Subscribe กันไว้นะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆได้นะครับผม แน่นอนครับว่าตอนนี้เรามีการ Donate กันอยู่ใต้คลิปแล้วนะฮะ ก็ใครอยากสนับสนุนผมก็ช่วยกัน Donate ด้วยนะครับผม ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปนะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากนะฮะ ก็บ๊ายบายครับผม See you again yesterday แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ